อ่ะน้องๆครับเรามาเข้าสู่ประเด็นที่6เนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับประเด็นที่6เนี่ยจะพูดถึงการเปลี่ยนหน่วยนะครับนะพวกอัตราเร็วกับความเร็วนะครับซึ่งข้อสอบเข้าม.1 นะครับโดยทั่วไปเนี่ยก็มักจะออกเรื่องนี้พอสมควรเนาะและหน่วยที่เขานิยมออกมากๆเลยก็คือกิโลเมตรต่อชั่วโมงกับเมตรต่อวินาทีโอเคป่ะอ่ะมันจะมีเทคนิคยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันฮะนะครับสิ่งที่น้องจะ จำเป็นนะจะต้องจดจำก่อน นะครับนั่นก็คือถ้าน้องเจอหน่วยนะกิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงโอเคไหม กิโลเมตรนะต่อชั่วโมงโอเคไหมครับนะพี่เขียนภาษาไทยกำกับเนาะกมนะต่อชั่วโมง โอเคไหมนะครับ <coughs> เสร็จแล้วเนี่ยนะครับน้องต้องการเปลี่ยนตัวนี้นะ จากกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ให้ไปเป็นหน่วยนะครับนะเมตร per sec นะ โอเคไหมนั่นก็คือเมตรต่อวินาทีโอเคไหมนะครับนะเมตรนะครับต่อนะฮะวินาที โอเคไหมนะครับให้น้องจำง่ายๆว่าถ้าน้องจะเปลี่ยนจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเป็นเมตรต่อวินาทีให้น้องนะครับคูณด้วยนะครับ5ส่วน18ฮะ ให้น้องคูณด้วย5ส่วน18แต่ในมุมกลับกันถ้าน้องต้องการให้เมตรต่อวินาทีเนี่ยนะครับเปลี่ยนกลับมาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วอะไรครับต่อชั่วโมงเฮ้ยน้องครับมันเปลี่ยนกลับนี่ ถูกไหมถ้ามันเปลี่ยนกลับแสดงว่ามันต้องตรงกันเลยครับตรงกันข้ามจริงไหมมันต้องตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นเนี่ยให้น้องคูณนะกลับกันก็คือคูณด้วยอะไรจ๊ะ18ส่วนใครนั่นเองส่วน5นั่นเองอ่ะตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมนะครับนี่คือเทคนิคที่น้องนะครับที่จะไปสอบเข้าม.1 นะจำเป็นจะต้องทราบเลยโอเคไหมนะครับนี่คือเทคนิคที่น้องควรจะต้องทราบอ่ะมาดูตัวอย่างประกอบสักเล็กน้อยนะฮะเช่น ถ้าพี่นะครับมีความเร็วเนาะ ความเร็วโอเคไหมเท่ากับนะครับ90กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมง โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติพี่จะแปลงนะ ให้ไปเป็น หน่วยอะไรครับนะเมตรต่อ วินาทีถูกป่ะแสดงว่าพี่จะต้องคูณอะไรจ๊ะ คูณด้วยนะครับคูณด้วย5ส่วนเลยครับส่วน18ตรงนี้ตามพี่ทันไหมนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยจะได้มันออกมาว่า90นะครับคูณด้วย5ครับและส่วนใครครับส่วน18โอเคไหมเสร็จแล้วครับถ้าน้องไปตัดเลขโอเคป่ะนะครับก็คือเอา18นะไปตัดกับอะไรครับ90ตรงนี้มันจะตัดกันได้พอดีคือ5โอเคป่ะและน้องก็เอา5ตรงนี้กับ5ตรงนี้ทำไมกันคูณกัน5คูณ5ตอบเท่าไหร่ครับ25ครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็จะเป็น25เมตรต่อวิอะไรครับวินาทีนั่นเองตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหม และถ้าน้องนะจะเอาเมตรต่อวินาทีเนี่ยแปลงกลับไปเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงน้องแค่คูณย้อนกลับด้วย18ส่วน5นั่นเองครับ